Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับ
จริงๆ มันเที่ยงแล้วแหละแต่ว่าเราขอเวลาสักแป๊บเนาะเพราะว่าอาจารย์ซ้งเนาะก็อยู่ที่นี่แล้วอาจารย์ซ้งพรชัยชูเลิศเนี่ย คือต้องย้อนเหตุการณ์หน่อยว่าวันที่สามเมษาเนี่ย คนกลุ่มทีมเราทั้งหมดนะครับ เราไปดูงานที่ประเทศลาวกันนะ หนึ่งอาทิตย์ ซึ่งคุณซ้งก็มีโครงการจะไปกับเราด้วยเนาะเพียงแต่ว่าคุณซ้งติดภารกิจที่ครอบครัวเนี่ยไปไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาบุก จับก็เลยจับอาจารย์ซ้งไปได้คนเดียว คนอื่นก็ไม่ได้อยู่ด้วยไปอยู่ที่ลาวกันเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะถือโอกาสเนี้ย ให้อาจารย์ซ้งเนี่ยพรชัยชูเลิศเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงครับ ก่อนจะ ถูกประกันตัววันที่เก้าเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เล่าได้นะครับเอาที่เล่าได้ก่อนเอาตามใจชอบเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม ครับก็ขอสวัสดี ทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์นะครับ ก็ วันนี้ อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าใส่เสื้อเขียว คือรำลึกวันนี้เป็นวันรำลึกที่เราโดนจับเมื่อปีที่แล้ว วันนั้นเป็นวันที่ผมใส่เสื้อสีเขียวตัวนี้ ก็ยังหลังจากนั้นก็ซักใส่ตู้เย็นเอ้ยใส่ตู้เสื้อผ้าเก็บไว้ เป็นที่ระลึก เอ่อ เดิมทีอย่างที่อาจารย์บอกเรามีแผนที่จะไปดูงานด้วยกันที่ลาวแต่เพียงแต่ว่า ช่วงนั้นเป็น ในช่วง ภาระค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องประกันชีวิตเรื่องลูกที่จะต้องเปิดเทอมเสื้อผ้าอะไรต่างๆเราประมวลแล้วว่า เราทำงานแบบนี้เนี่ยเงินก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายเราก็เลยเอาตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออก โอกาสหน้าที่มีที่จะไปลาวด้วยกันเนี่ยยังมีโอกาสแต่ว่าเรื่องสำคัญพวกนี้มันยังต้องเดินทางตามเงื่อนไขของมันแล้วก็ก็เลยคุยกันกับแฟนโดยที่แฟนเขาก็ยัง ยินดีที่จะให้ไปผมก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าลูกก็ยังเล็กอยู่เราอยู่ช่วยกันเพราะอย่างน้อยคนที่ไปก็จะเกิดประโยชน์อยู่แล้วเรากลับมาถ่ายทอดด้วยกันได้เราก็เลยอยู่พออยู่ ปรากฏว่าบังเอิญ ช่วงบ่ายก็ เจ้าหน้าที่ก็บุกเข้ามาโดยที่ยัง เราก็ยังไม่ได้รู้ตัวซึ่งแต่ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยผมออกไปข้างนอกเพราะว่ามีลูกเรียนพิเศษก็เลยออกไปข้างนอก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่โทรตามบอกว่าให้กลับมาที่มูลนิธิด่วนเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาบุกจับ เรื่องกัญชาที่อาจารย์เดชาทำไว้นะก็ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงที่เขาอยู่ที่มูลนิธินะครับ แล้วก็มีผู้ชายที่เขาไม่ได้ พี่ๆผู้ชายที่เขาไม่ได้อยู่ทำเรื่องกัญชากับอาจารย์ ก็ต้องรีบกลับมา พอกลับมาก็ได้มาเจอเจ้าหน้าที่เขาขนของกลาง ไม่ว่าจะเป็นต้นกัญชา น้ำมัน และก็ไอ้พวกน้ำปลาเมล็ดอะไรต่างๆ เยอะแยะกองรวมกันแล้ว แล้วก็ต้อง มาให้ข้อมูล กับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็ช่วยคัดในส่วนที่ ไม่เกี่ยวข้อง อย่างอาจารย์ทำน้ำมันมะกรูด ก็สกัดใส่สลิงไว้ น้ำมันขมิ้นอะไรต่างๆ ใส่สลิงไว้ ต้องคัดออก เพราะไม่งั้นเขาจะตีรวมไปหมด พวกเขายังเช็คไม่ดี มันจะลงไปในสำนวน ก็คัดออก คัดออก พอคัดคัดออก เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคุณรู้ข้อมูลเยอะจัง <laughs> ก็เลยเป็นที่มาว่า เมื่อคุณเป็นผู้
ทีมงาน
รู้ข้อมูลเยอะ แสดงว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องนะ ก็เลย ถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวไป ทั้งหมดทุกคนที่โรงพักเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ จะบอกว่า มีทั้งความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัว แล้วก็ กังวลพอสมควรว่าเรามีภาระแล้วก็ จริงๆเรื่องกัญชาเนี่ยก็มาเริ่มทำหลังๆเพราะว่างานหลักที่ทำที่มูลนิธิข้าวขวัญนี่ก็จะเป็นเรื่องเกษตร แต่เห็นว่าสิ่งที่อาจารย์เดชาทำก็เป็นส่วนที่เป็นประโยชน์แล้วก็ได้เราได้มีส่วนร่วมที่ได้ทำนะครับ จน หลังจากนั้น ไปให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่จนดึก สอบสวนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็คิดว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องมากที่สุดในเรื่องของกัญชา เขาก็เลยต้องให้เราไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เซฟเฮาส์ และก่อนที่จะเดินทางไปก็ประมาณสัก เที่ยงคืนเขามาค้นเพิ่มเติมเพื่อที่จะหาหลักฐานต่างๆที่จะให้มันเชื่อมโยงมากที่สุด ก็มาค้น ทั้งบ้านอาจารย์ทั้ง ห้องพักเจ้าหน้าที่ห้องพักอาสาสมัครที่อยู่ในมูลนิธิข้าวขวัญเพิ่มเติมก็ได้หลักฐานไปเพิ่มอีก ก็กว่าจะได้นอนวันนั้น น่าจะประมาณตีห้าเพราะว่าต้องให้ข้อมูลที่เซฟเฮาส์เพราะถือว่าทั้งอยู่อยู่ในสภาวะที่ความเครียดนะถ้า ใครไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์นี้ก็คิดว่า อธิบายยาก มันทั้งกังวลทั้งเครียดทั้งทุกอย่างรวมกันทั้งต้องมี สติเพื่อที่จะอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยแล้วก็คนที่เขามาจับเราเราไม่รู้ว่าเขาจะ ประพฤติปฏิบัติกับเราอย่างไรอย่างที่ในข่าวทางทีวีออกมาหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะแล้วมันจะกังวลไปหมด แต่ก็ผ่านไปด้วยดี ก็ถือว่าชุดจับกุมชุดนี้แล้วก็ เจ้าหน้าที่ ชุดสืบสวนพวกนี้เขาก็มีมนุษยธรรมที่ดีเขาปฏิบัติต่อผู้ต้องหาณเวลานั้น ได้อย่างเหมาะสมอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ เป็นเรื่องรายละเอียดที่มัน ตามช่วงเวลา ก็เราถือว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ต่างคนต่างให้อภัยกัน แล้วก็ถ้ามองย้อน ตั้งแต่อาจารย์พูดถึงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะในส่วนที่เราเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็เกิดประโยชน์เกินกว่าที่เรา บางทีเราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะ ว่า จุดเล็กๆจุดเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยมันส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อสังคมทั้งคนทั้งประเทศแล้วก็ผู้ป่วยอาจจะมากกว่าในประเทศไทยด้วยซ้ำ ความลำบาก ตั้งแต่วันที่สาม แล้วก็ต้องให้ข้อมูลถูกสอบที่เซฟเฮาส์ถึงวันที่สี่คืนวันที่สี่กลางดึกเขานำมาส่งที่โรงพักมานอนที่ห้องขังโรงพักคนเดียว น้ำก็ไม่ได้อาบข้าวก็กินธรรมดาแล้วครับอิ่มมั่งไม่อิ่มมั่งตามในสถานะที่เราตกเป็นผู้ต้องหาณเวลานั้น ก็ถือว่าได้ปรับตัวไป แล้วหลังจากนั้นก็คาดหวังว่าเพราะว่าตอนให้ข้อมูลต่างๆก็คาดหวังว่าวันศุกร์ หลังโดนจับวันพุธแล้ววันศุกร์ น่าจะได้ประกันตัว ปรากฏว่า วันศุกร์ เกิด ก่อนจะหมดเวลาห้าโมงเย็นที่ศาลจะปิด เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือ ชุดจับกุมพนักงานสอบสวนถ้าจะไม่ผิดนะเพราะผมอยู่ข้างในผมฟังจากเขาเล่ามาอีกทีหนึ่งมีการค้านประกัน ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปณเวลานั้นในความรู้สึกคิดว่าเราต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ ไม่เคยอยู่มาก่อนมันก็กังวลแต่ถึงเวลานี้มองย้อนกลับไป ถ้าผมได้ประกันวันนั้นเหตุการณ์อาจจะไม่เหมือน วันนี้ ความเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ ไม่รวดเร็วยิ่งขึ้นถ้าเกิดผมได้ประกัน กระแสสังคม ก็จะเงียบลง หรืออาจจะไม่ดังขนาดนี้ต้องรอให้วันที่เก้า ที่ที่เก้านะที่อาจารย์เดชากลับมาวันที่เก้าแล้ววันที่วันที่สิบวันที่สิบที่อาจารย์เดชากลับมาถ้าเกิดเหตุการณ์การจับกุมอาจารย์ที่สนามบินกระแสถึงจะเพิ่มขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง หรือถ้าไม่มีเหตุการณ์การจับอาจารย์เดชาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งหรือ ถ้าวันนั้นในวันที่สามที่เดินทางถ้าผมเดินทางไปด้วย มันก็อาจจะเกิดอีกเหตุการณ์อีกแบบหนึ่ง หรือจับคนอื่นๆที่เป็นทีมงานไปอีกมันก็จะอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามี เพียงผมคนเดียวเท่านั้นที่เริ่มทำงานเรื่องเกษตรกับอาจารย์มาอย่างยาวนานทำให้มีคนรู้จัก แล้วก็มีลูกศิษย์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเกษตรรู้จักมากกว่า ทีมงานคนอื่นๆ โอกาสก็เลยคนที่จะเข้ามา สนับสนุนก็จะกว้างมากขึ้น อันนี้เนาะก็เลยมองว่า ไม่บังเอิญที่ผมต้องอยู่ท่านมองในมุมของพวกเราเองไม่บังเอิญที่ผมจะต้องโดนจับและไม่บังเอิญที่ผมจะต้องถูกค้านประกันแล้วก็จะต้องไปรอเวลาอยู่ในเรือนจำ และการที่ไปอยู่ในเรือนจำ มันก็เป็นโอกาส ที่ดีสำหรับกระบวนการกัญชาที่จะก้าวต่อไป แล้วก็มองว่า ในส่วนตัวเองก็ไปอยู่ในนั้นก็ได้มีประโยชน์ในการเข้าไปอยู่ข้างในระยะสั้นๆแต่ก็คิดว่าคงคงไม่อยากเข้าไปอยู่ยาวๆนะ <laughs> เอาแค่สั้นๆก็พอเพราะเราไปอยู่นั้นเราก็รู้จักผู้คนที่อยู่ในเรือนจำแล้วก็ได้เห็นอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในและยังมองว่า คนที่อยู่ในเรือนจำทั้งหมดเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มี เอื้อมีมนุษยธรรมที่ดีมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อกันเขาไม่ได้เลวโดยสันดานเสียทั้งหมดไม่ได้เป็นคนเลวเสียทั้งหมดอย่างน้อยเหตุการณ์ การที่เข้าไปอยู่ข้างในมันก็ยังเห็นน้ำใจคนแล้วก็เห็นว่าความ เจ็บป่วยที่อยู่ในด้านในนี่ตั้งแต่ผู้คุมนักโทษอะไรต่างๆซึ่งน่าสงสารที่สุดคือนักโทษเพราะนักโทษนี่มีข้อจำกัดในการที่จะรักษาเอ่อเกี่ยวกับพยาบาลพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นตาโรคที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าตาต้ออะไรต่างๆโรคเบาหวานความดันต่างๆพวกนี้เขาถูกจำกัดสิทธิ์หมด ซึ่งถ้าเรามองเชิง ในความรู้เรื่องกัญชาของเราเราสามารถที่จะประเทศไทยนี่สามารถที่จะเอากัญชาไปรักษาคนได้ทุกจุดทุกมุม สามารถช่วยคนได้เยอะแยะมากมายโดยไม่จำกัดแต่เพียงแต่ว่า ด้วยข้อกฎหมายมันจำกัดไป มันก็เลยทำอะไรได้น้อย แต่ตั้งแต่ความลำบาก กับสามถึงเก้าเนี่ยผมมองย้อนกลับไปว่าเออมันมีความเปลี่ยนแปลงมากมายในภายนอกของสังคมแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงทั้งภายในจิตใจของตัวผมเองนะแล้วก็ ยิ่งสถานการณ์ มะเร็งหรือว่าโรคความเจ็บป่วยเนี่ยเราตอนนั้นเรามองว่าความเจ็บป่วยพวกนี้จะมาเร่งปฏิกิริยาการเสรีของกัญชาเพื่อที่ให้ประชาชนเข้าถึงปรากฏว่าหนึ่งปีผ่านไปอย่างที่อาจารย์สรุป และหลายๆกับวิทยากรหลายๆท่านคุยกันมาว่ามันก็ยังไม่เคลื่อนตามนโยบายของพรรคการเมืองที่เข้ามาสนับสนุนในนโยบายกิจกรรมกัญชาเนี่ยมันก็ยังเป็นไปไม่ได้ผมก็ในในมุมมองส่วนตัวของผมเชื่อว่ามะเร็งมันไม่พอที่จะทำให้กัญชา ไปสู่มือประชาชนที่แท้จริงผมยังเชื่อว่า โควิด สิบเก้า เนี่ย เข้ามามีบทบาทที่จะมาเร่งกระแสอันนี้อีกเพราะว่า กัญชามันมีส่วนที่จะ ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ยับยั้ง พวกไวรัส อย่าง เอช ไอ วี หรือโรคหวัดต่างๆเนี่ยมันมีประสบการณ์มีตัวอย่างหลายคนที่เขาใช้แล้วหายผมเชื่อว่าถ้าท่านอนุทินนะรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยตั้งสติดีๆแล้วอาจจะหยอดน้ำมันกัญชาหรืออาจจะอะไรสักอย่างแล้วให้สมอง กลับมาหลังจากการเมาหมัดโควิดเนี่ยผมเชื่อว่าท่านสามารถที่จะพลิกเอามาเก็บคะแนน ที่ทำหายไปในระหว่าง โรคโควิดระบาดเพราะว่าผมยังเชื่อว่าคนรวยระดับท่านอนุทินนี่เงินท่านน่าจะพอแล้วแต่สิ่งที่ ต้องเร่งกู้คะแนนคือความภาคภูมิใจใน นโยบายและในผลงานที่จะสร้างต่อไปนี้ผมว่า โอกาสยังมีอยู่ภายใต้สถานการณ์โควิดที่มันรุนแรงในขณะนี้ก็ ในความรู้สึกผมผมมีทั้งความรู้สึก ที่ดีเป็นส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และในความรู้สึกที่มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในส่วนที่เกิดขึ้นแต่ สำหรับพี่น้องที่ห่วงใยในเรื่องของคดีความก่อนที่ผมจะจบตรงนี้นะครับก็เรื่องคดีความก็ยังดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมเราก็ต้องสู้กันไป แล้วก็หวังว่า คุณงามความดีที่มีโอกาสที่จะได้ร่วมกิจกรรมดีๆมันจะช่วยคุ้มครองเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือ กัญชาพาผมมาพบกับอีกโลกหนึ่งที่มันกว้างขึ้นได้เห็นคนที่อยู่ในสังคมกัญชาผมเชื่อว่ากัญชา เป็นเครื่องมือที่ดีและก็เปลี่ยนคนให้มีมุมมองที่ดีแล้วก็เท่าที่ผมรู้จักมาคนอยู่ในสายกัญชาเป็นคนดีเป็นส่วนใหญ่ เป็นคนที่ พร้อมที่จะเสียสละตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะสละเพื่อส่วนรวมเป็นส่วนใหญ่ ผมทุกวันนี้ผมขอจบตรงนี้ว่ากัญชาไม่ได้มีอันตราย กัญชาไม่อันตรายเท่ากับเงิน ซึ่งสถานการณ์โควิดเห็นชัดเจนว่า เงินอันตรายมากๆมันสถานการณ์เลวร้ายเพราะเงินอย่างเดียวไม่ได้เลวร้ายเพราะกัญชาขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราเบรกกองประมาณ
หยุดก่อนเนาะ
สิบห้านาทีครับ พักทานข้าว
กินข้าวเนาะ
กันก่อนนะครับเลยเดี๋ยวจะมาต่อตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ผมกลัวจะเป็นมะเร็งเสร็จแล้วผมก็ไปดู Google ฮะข้อมูลกัญชามันรักษาโรคได้บานแบบอ๋อทำไมขนาดนั้นนะผมก็ไม่เชื่อก่อน รักษาตรงไหนเอ้ามันทำให้มะเร็งฆ่าตัวตายเองอ๋อผมเห็นตัวอย่างผมก็ไม่เชื่อก่อนต้องพิสูจน์ เทคนิคของเราก็คือใช้ให้หลับกินให้หลับแล้วก็มันก็หายเองเฮ้ยแล้วมันจะหายได้ไงเนาะ มันทำให้เราเนี่ยหลับได้สมบูรณ์แบบแค่หนึ่งเนี่ยหลับได้ยาวพอหกถึงสิบนะ อันสองคือหลับลึกได้พอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสามคือฝันพอ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะเขาเรียก อาร์ อี เอ็ม คือ Rapid Eye Movement คือตาคุณจะกรอกไปกรอกมาเร็วๆนี่นะช่วงนี้คุณฝัน คุณต้องได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ การฝันเนี่ยจำเป็นเพราะว่า ไอ้การ deep sleep เนี่ยหมายถึงว่าร่างกายมันซ่อมตัวเอง นะ แต่แล้วฝันเนี่ยมันเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ค้างปลดปล่อยความเครียดปลดปล่อยที่ไม่ดีไม่ดีนะ คุณต้องได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่งั้นคุณจะเก็บอารมณ์ค้างหรือความเครียดไว้คุณจะมีปัญหาเรื่องจิตนะต้องให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น สุดท้ายหายใจดีเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะพอมันสี่อย่างครบปุ๊บนี่นะร่างกายมันเข้าล็อกปุ๊บนะ ช่วงนั้นแหละร่างกายมันเข้าล็อกที่มันทำให้ซ่อมตัวเองได้ปุ๊บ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 นะเราไม่รู้มันซ่อมยังไงซึ่งมันมันสัจจันมากตรงนั้นแหละมันจะรักษาได้ทุกโรคเพราะว่า พอเข้าล็อกเนี่ยแม้แต่สมองก็ซ่อมได้ตับอ่อนก็ได้ไตก็ได้หัวใจก็ได้อะไรก็ได้ระบบทุกอย่างซ่อมได้หมดเลยเพราะนั้นทุกโรคหายได้หมด เหมือนนั้นมะเร็งมะเร็งมันก็ซ่อมได้ ไอ้นี่ก็คือความลับสารในกัญชานี่นะเช่น ที เอช ซี ซี บี ดี เนี่ยมันทำหน้าที่ส่งสัญญาณ มันก็คือมันบอกว่าหมดเวลาเนาะ คือมันซับซ้อนตรงที่ว่าเซลล์เราทุกเซลล์เนี่ยนะมีอายุของมัน อ่าแล้วพอถึงเวลามันก็จะฆ่าตัวตายมันก็มีนาฬิกาประจำตัวนะแล้วเฉลี่ยแล้วไม่เกินสามเดือนนะนอกจากไอ้มลหิตแดงเนี่ยมันหนึ่งร้อยยี่สิบวันหมายว่ามันมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันปุ๊บเนี่ยนะนาฬิกามันกลิ้งมานะมันทำลายตัวเองปั๊บเลย แล้วก็ไอ้ไขกระดูกมันจะสร้างขึ้นมาแทนเพราะนั้นมันก็อยู่คงที่ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่มันรักษาทางอ้อมคือพอร่างกายมันปุ๊บเข้าที่เนาะมันจะสร้างทีเซลล์มันจะสร้างเม็ดเลือดขาวสร้างอะไรว่ามันสร้างไปเถอะมันก็จัดการมะเร็งได้ตัวมันเองเราไม่ต้องไปรู้ละเอียดขนาดนั้นว่ามันซ่อมได้ยังไงแต่ว่าเรารู้ว่ากัญชาเนี่ยทำให้เราหลับได้ สมบูรณ์แบบเพราะว่าน้ำมันกัญชา สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละให้กินแค่นอนหลับอย่างเดียวไม่ต้องสนใจหรอก คือคุณจะไม่ปวดยังไงของเราเนี่ยกินแล้วเนี่ยจ้างก็ไม่ปวดหรอก ตายเนี่ยสงบมากคุณจะกินได้นอนหลับคุณจะไม่ปวดคุณจะอารมณ์แบบปกตินะคุณก็ตายแบบสงบนะโอ้โหความตายนี่ไม่พูดถึงอะไร มากเท่าความตายหรอกทุกคนเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรกลัวเท่าความตายหรอก